รื่องราวของโอกาสครบรอบ 100 ปี พระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ครับ ขอเชิญชวน ประชาชนสักการะ พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์และร่วมสัมผัสเรื่องราวประวัติศาสตร์ ในนิทรรศการศตวรรษอนันทราชาบารมีแห่งแผ่นดินครับ
ค่ะเนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปี พระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์นะคะ ระหว่างวันที่ 17 ถึง 30 กันยายน 2568 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาที่หอเฉลิมพระเกียรติ พิพิธภัณฑ์สิริราชพิมุขสถานค่ะ หยุดวันอังคารแล้วก็หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะโดยภายในนิทรรศการเนี่ยก็จะมีการร่วมย้อนรำลึกตั้งแต่วันประสูตินะคะที่ประเทศเยอรมนีด้วย แล้วก็ยังมีเส้นทางการศึกษาทั้งในไทยและต่างประเทศ มีการชมนิทรรศการในการเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อพระชนมายุเพียง 9 พรรษาค่ะ และพระราชกรณียกิจสำคัญที่สร้างคุณูปการแก่แผ่นดิน จนถึงวันสวรรคต อันเป็นความอาลัยยิ่งของปวงพสกนิกรนั่นเองค่ะ
และในโอกาสนี้ครับก็จะได้สัมผัสถึงเรื่องราวแห่งพระบารมีใกล้ชิดยิ่งขึ้นขอเชิญร่วมสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ผลงานสร้างสรรค์ของอาจารย์ปัดบุญยรังนะครับซึ่งเป็นประติมากรแนวหน้าของเมืองไทยและทั้งนี้ครับท่านสามารถที่จะถวายดอกไม้พิพิธภัณฑ์ก็ได้มีการจัดเตรียมเอาไว้นะครับเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อประชาชนชาวไทยเป็นล้นพ้นและเนื่องในปีนี้ครับรัฐบาลขอเชิญชวนจัดตั้งโต๊ะหมู่บูชานะครับซึ่งเป็นโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลเนื่องในปีนี้ครับเป็นปีที่รัฐบาลได้มีการจัดเฉลิมพระเกียรตินะครับครบ100ปีรัชกาลที่8รัฐบาลขอเชิญชวนทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ100ปี 20 กันยายน 2568
ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะตั้งแต่วันที่
ครับ
1 ถึง 30 กันยายน 2568 ค่ะ
ก็เริ่มต้นด้วยข่าวที่ต้องบอกว่าหลายคนนะครับคนไทยทั้งประเทศก็ร่วมกันนะครับกับกิจกรรมเชิญชวนในกิจกรรมมหามงคลในครั้งนี้นะครับ